สวัสดีครับ สวัสดีทักทายกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับนะครับ เรื่องเครื่องมือนะครับ เครื่องมือเกี่ยวกับสปอนเซอร์นะครับสำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่ยัง ไม่เข้าใจนะครับ ยังไม่เข้าใจนะครับ หรือว่า คัดลอกลิงก์ไม่เป็นนะครับ ก็อยากจะพูดถึงแบบนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจจริง ๆ นะครับ ก็ ให้เรานะครับ ให้เราไปโหลดแอปสินค้ามานะครับ ก็ แอปไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนะครับ ส่วนตัวผมตอนนี้นะครับ ใช้ แอปนะครับ แอปของสินค้าสีส้มนะครับ ก็ขอพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นแอปสีส้มนะครับ ก็ ให้เรานะครับ ให้เรานะครับ เวลานะครับ เวลาเราได้โหลดแอปสินค้าตัวไหนมานะครับ ก็เข้าไปอ่านดูนโยบายของเขานะครับ ก็เขาจะมีบอกนะครับ เขาก็จะมีนะครับ ก็ แต่ละเมนูเมนูนะครับ เราก็เข้าไปดูนะครับ ว่าแอปนี้นะครับ ได้เชื่อมต่อกับทาง Facebook ไหมนะครับ ก็ ถ้าเกิดนะครับแอปนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Facebook ได้นะครับ เราก็เข้าไปสมัครนะครับ ก็เข้าไปสมัครบัญชีนะครับ ตามตามธรรมเนียมนะครับตามนโยบายของแอปสินค้าเขานะครับ ก็เข้าไปสมัครนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรานะครับ ไปคัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์สินค้านะครับมานะครับ แล้วก็ นำมาลงนะครับนำมาลงที่ Facebook ของเรานะครับ ก็ อย่างที่ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับ ใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่า ต้องเอามาวางไว้ที่ไหนนะครับ ถ้าเรานำแอปสินค้ามาแล้วนะครับ เราจะมาวางไว้ที่ไหนนะครับ ก็ ให้เข้าไปดูนะครับ ให้ไปให้เข้าไปดูนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้ทำไว้นะครับ ก็ผมได้ทำไว้นะครับ ได้อธิบายขั้นตอนนะครับ การที่เราได้นำแอปสินค้านะครับ จากแอปสินค้ามานะครับ แล้วก็ได้มานำนะครับ ได้มานำลงที่ Facebook นะครับ ก็ ลองเข้าไปดูนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำไว้นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะพูด นะครับ ก็อยากจะพูดนะครับ ก็อยากจะมาพูดถึงนะครับ แล้วก็ฝากเตือนด้วยนะครับ ว่าเราต้องไปดูยังไงนะครับ ว่าสินค้าตัวนี้นะครับ เราสามารถ สร้างรายได้ได้นะครับ ก็ให้ดูนะครับ ให้ดูตรงที่หัวหัวโพสต์ของเรานะครับ ว่าจะมีคำว่าเขียนคำว่าสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ว่าเราจะนำลิงก์อะไรมาติดไว้ก็ได้ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ก็ ให้สอดคล้องนะครับ ให้ลิงก์สินค้านะครับ สอดคล้องกับ โพสต์ของเรานะครับ คลิปของเรานะครับ ถึงจะมีคำว่าสปอนเซอร์นะครับ ขึ้นไว้ขึ้นตรงที่บนหัวโพสต์ของเรานะครับ ก็อย่างที่ผมได้ทำคลิปได้พูดไว้นะครับ ก็ ไม่ใช่ว่าเราจะนำลิงก์สินค้าตัวไหนมาแปะไว้ก็ได้นะครับ ก็เรานำมาก็จริงนะครับ แต่ว่าระบบเขาไม่ขึ้นให้นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่สอดคล้องนะครับ กับคลิปหรือโพสต์ของเรานะครับ ที่เราได้นำลงไปนะครับ ก็ขอให้ลิงก์นะครับ ก็ขอให้ลิงก์สินค้าแต่ละตัวนะครับ สอดคล้องกับโพสต์หรือคลิปของเรานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากถึงฝากเตือนสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ สำหรับขั้นตอนนะครับสำหรับขั้นตอนที่นำลิงก์มาแปะใน Facebook นะครับ ผมก็ได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็ลองลองไปดูนะครับ ก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ เย็นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ สามหมื่นห้าพัน กว่าคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ผมกับคุณแม่นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอแสดงความดีใจอีกครั้งนะครับ กับใครหลายๆคนนะครับ ที่ขึ้นชำระแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็รอนะครับ รอแค่เงินเข้าบัญชีนะครับ ตามปกตินะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามนะครับ สามหมื่นห้าพัน กว่าคนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจผมกับคุณแม่นะครับ ยังไงก็ ท้ายนี้นะครับ ท้ายนี้ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามนะครับ คลิปผมกับคุณแม่ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ